นี่แรงหนึ่งเห็นไหมเห็นจังหวะพี่ยกคืนไหม มันต่อเนื่องพอดีปึ๊บ นะไม่ห่างลูกใกล้ไม่ห่างย่อเห็นไหมจังหวะสุดท้ายย่อปุ๊บ นะ ปุ๊บ นี่ เยี่ยมทีหนึ่งแล้วก็ขาคู่โอเคเห็นไหมสมาธิด้วยปึ๊บย่อสุดท้ายเห็นไหม ต่อเนื่องไหม ปึ๊บ เก้านะลงคู่แล้วก้าวขาที่หนึ่งมาเป็นขานำก้าวมา สองแล้วปึ๊บ สามดีมากเห็นไหมลูกใกล้ตัวก็มีย่อแล้วลงให้เร็ว ปึ๊บ นะ บอลเร็ว ย่อ นะ
โอ้ย
โอ้เหนียวเกินเหนียวเกิน
มันยังไงเออมากูบอกแล้ว
โอ้โห
กูบอกแล้วมันเล่นจากไหนเออมาไอ้เหี้ย
กล้วยหอมยืนงงเลยครับ กล้วยหอมฟัง
นิลวัฒน์ มาที่ณัฐวุฒิทัดชัยทัดชัยทัดชัยโย ลูกนี้ถึงไหมถึงประตูครับ ตัดยาวๆชัยทัดชัยทัดชัยสุขิตจังหวะนี้ตัดตัดแล้วหลอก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 แล้วหลอกแล้วยิง โอ้แม่งเกียติดเอฟจังหวะนี้อยู่ที่ โยกมาลูกนี้ลึกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ผู้รักษาประตูปัดออกได้ครับ มาที่วรเชษฐ์ โยก ยาวๆมาจังหวัดอีก ดูครับ
เดินเล่น
มาดูครับลูกนี้ หาชมที่ไหนไม่ได้นะครับ หลอกหนึ่งสเต็ปปั่นโค้ง อือหือ ควางมาฝั่งซ้ายครับไปครับ สาระที่ จังหวะนี้ครับติดครับ พี่ปั๊ม จังหวะนี้เข้ามาอือหือ ออกมา
จากเส้นข้าง รวมๆสิบเมตรนะ เตรียมจะทุ่มเข้าหน้าประตูแล้วทุ่มไปลูกนี้ได้มงเลยซัดซัดแล้วเซฟโอ้ย super save ครับลูกนี้โอ้โห แม่ ไม่ปล่อยให้ผ่านมือไปง่ายๆครับเซฟหลุดออกหลังไปก่อนนะอืม คุณเจษฎาพรบอกกัญจนาชัยภูมิเข้าชิงครับสู้ๆครับผมขอให้เป็นเช่นนั้นครับ แต่เวลายังพอมีเหลือให้แก้งคร้อวิทยาครับแล้วยิงไกลแล้วป้ายโมงโมงแล้วสาวสองเซฟ โอ้ย ว่าว่าโมงดีแล้วครับผู้รักษาประตูเซฟดีกว่าครับบอลมันจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วฮะ บินปัดออกไปได้ครับสองเซฟครับผู้รักษาประตู นาแล้วออกข้างมายังทันครับยังทันมาจะไปหรือเปล่าไปไหมมีแทงแทงไม่แทงก็หลอกหลอกแล้วไป cut back มาเข้ากลางเข้ากลางมาเคาะเคาะแล้วเข้าสายปานโดย โอ้ยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนครับผู้รักษาประตูเซฟแล้วเซฟอีกมาไหลมาแล้วเข้าขวาไม่ได้จบครับ เออ โอ้โห บอลไปทางคนไปทางแต่ยังไทยขาเซฟเอาไว้ได้ครับผู้รักษาประตูของแก้งคร้อวิทยา มาครับไม่ต่ำกว่า สามสี่ เซฟครับ โอ้โหรอดพ้นการเสียประตูที่สองที่สามไปหลายต่อหลายครั้งครับ